สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านด้วยนะครับ ผมว่าแล้วว่าผมลืมอะไรนะครับ ผมก็ทักทายกันก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ เพิ่มความงามก่อน ปิ้งนี่โอ้โห มีออร่าทันทีนะครับ ก็ทักทายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้ผมมีของมารีวิวอีกชิ้นหนึ่งเรียกว่าเป็นการย้อนอดีตแล้วกัน เอาสีพาสเทลน่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นตัวที่เรียกว่าเป็นสไตล์แบบคลาสสิกมารีวิวกันนะครับผมดีงามพระรามแปดนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้เป็นคีย์บอร์ดจากทาง OKER อีกหนึ่งตัว ผมเพิ่งรีวิวคีย์บอร์ด gaming ไปใช่ไหม มีใครได้ดูทันไหมครับสำหรับคีย์บอร์ด gaming OKER ในราคาหลักร้อย แต่ได้เป็น Mechanical Keyboard นะครับ มีใครทันปะเนี่ยยังอยู่ท่านด้านล่างผมอยู่เลยนะครับ สีน่ารักมาก สวัสดีสวยงามใช่ครับ สวยงามมากๆนะครับ เหมือนเครื่องพิมพ์ดีดสมัยก่อนเลยใช่แล้วครับนี่ รอบที่แล้วผมรีวิวเจ้าตัวนี้ไปนะครับ มีใครทันได้ดูไหมครับ เป็นตัว OKER X สองร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Mechanical Keyboard สาย Gaming นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมารีวิวคีย์บอร์ดแนวชมพูชมพูน่ารัก เรียกว่า สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์เลยไปแล้วนะครับ เพิ่งจะมานะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมติสาวๆ ใครชอบนะครับ หรือใกล้วันเกิดนะครับ ซื้อให้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าจะถูกใจแน่นอน ถ้าสาวคนนั้นเป็นแบบอ่าชอบใช้พวกคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ เหมือนเครื่องพิมพ์ดีดสมัยก่อนเลย สีน่ารักมากใช่แล้วครับ คล้ายกับเครื่องพิมพ์ดีด สมัยก่อนเลยนะครับผมมามีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ เป็นรุ่น เค ห้าหนึ่งศูนย์ Multi Device นะครับผมต่อคอนโซลได้ไหมครับ ต่อมือถือแล้วก็วางอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ คุณมีมือถือหลายเครื่องก็ต่ออย่างนี้ได้นะครับ หรือคุณจะมีมือถือเครื่องที่สามนะครับผมไหนผมขอเสกเครื่องที่สามแบบโยนเข้ามาหน่อย ฮึบนี่ คนก็สามารถพิมพ์แบบพร้อมๆกันได้นะครับ ผมบอกได้เลยคือ คุณสามารถใช้เครื่องนี้พิมพ์ กดสลับสวิตช์ connect พิมพ์ กดสลับสวิตช์ connect พิมพ์ สามารถทำได้นะครับ อันนี้อ่าเดี๋ยวทีมงานรับครับ <laughs> อ่ะเอากลับไปก่อนนะครับผมมีกี่สีครับ มีทั้งหมด สาม สีนะครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ Android iPad iOS หรือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊กหรือสุดท้ายท้ายสุดต่อเป็นสาย USB ซึ่งอันนี้ผมชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ เนื่องจากว่าผมลืมชาร์จแบตก่อนเริ่มไลฟ์นะครับ ก็สามารถใช้มีสายไร้สายต่อสายได้ทุกอย่างนะครับ แมวหายไปไหนครับ แมวไปหลับอยู่นะครับ แมวกำลังเหน็ดเหนื่อยกินมาเหนื่อยทั้งวันนะครับ มีกี่สีครับ สามสีครับสามสี มาเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ หน้ากล่องกันก่อนนะครับสามสีที่ผมว่ามานะครับ สีแรกครับเป็นสีพาสเทลสีเขียว เป็นไง หน้าตาดูดีนะครับ รับประกัน สอง ปีราคาเนี่ย ผมเห็นมีตั้งแต่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ยันไปประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย แล้วแต่ร้านนะครับ ที่สำคัญ ต่อให้มันเป็นพาสเทลยังไงก็ตาม คุณเห็นสีไฟไหมครับ เป็นไฟแบบ RGB อ่าได้ไฟ RGB ด้วยนะครับ เรียกว่าแสงสีจัดเต็มสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นปุ่มแบบโบราณโบราณนิดนึงนะครับผม ตัวนี้เขาบอกว่า three in one นะครับ Multi Device Easy Switch นะครับ เขาสามารถสวิตช์ไปการใช้งานตัวอุปกรณ์หลายอุปกรณ์ได้ เช่น สมมุติคุณมี iPad คุณมีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใช้เป็นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ เพียงแค่คุณกด เอฟ เอ็น เอฟ หนึ่ง ก็จะมาที่ iPad เอฟ เอ็น เอฟ สอง มาที่ iPhone เอฟ เอ็น เอฟ สาม ไปที่คอมพิวเตอร์ สลับง่ายอย่างนี้ โดยไม่ต้องมีคีย์บอร์ดหลายตัวบนโต๊ะเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ด้านหลังครับก็จะมีรายละเอียดบอกเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว curve ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัว curve คีย์บอร์ดนะครับเขาก็จะมีมาให้นะครับสามารถต่อ Bluetooth ผ่านคีย์บอร์ดได้นะครับ ไม่โฟกัสเลยนะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยชาร์จ หนึ่ง รอบใช้งานได้แค่ สิบสอง เดือน ยาวมากนะครับ ใช้งานได้ยาวนานมากสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้ สิบสอง เดือน แล้วก็สีต่างๆที่ให้มานะครับ จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน มีสีเขียวพาสเทล สีชมพูพาสเทล แล้วก็สีขาวนั่นเองนะครับ ตามนี้สีมีสี สาม สีตามนี้ สาม สี สามสไตล์ ตามที่เพื่อนๆชอบนั่นเองนะครับผมใครเข้ามาแล้วอยาก ให้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อยากให้รีวิวคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรคือคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ มันคือยังไง ใส่มีแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์หรอ ครับ มาเรามาดูคีย์บอร์ดจริงๆกันนิดนึงนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้สว่างจ้าแสบตาเหลือเกินนะครับ ตัวคีย์บอร์ดครับเขาจะมา อ่า เรียกว่ายังไงอ่ะ ต่ำกว่านี้ครับ อ่า คล้ายเครื่องพิมพ์ดีดนะครับ จะเป็นปุ่มกลมๆนะครับ ปุ่มกลมๆ คล้ายเครื่องพิมพ์ดีด มีการสกรีนโลโก้ภาษาไทย แล้วก็ตัวภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเจาะแสงทะลุนะครับ แสงน่าจะทะลุแค่ภาษาภาษาอังกฤษภาษาเดียว ภาษาไทยไม่ทะลุนะครับ ในส่วนของด้านบนตรงนี้ครับ จะมีส่วนของที่เสียบ iPad เสียบ iPhone เสียบแท็บเล็ตได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟเชื่อมต่อครับ Bluetooth หนึ่ง Bluetooth สอง Bluetooth สาม นะครับ มีมาให้ครบๆครับ หรือใช้คีย์บอร์ดเชื่อมต่อผ่านสายก็ได้นะครับ กด Cap Lock ครับ แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่คือชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ซึ่งตอนนี้ผมเสียบชาร์จอยู่นะครับ นี่ก็ถ้าสมมติถอดออกก็จะไม่มีไฟชาร์จ มันมีแบตเตอรี่ในตัวไม่ต้องอ่าเปลี่ยนแบตไม่ต้องใช้ฐานชาร์จนะครับ เป็นแบตในตัวเลยนะ แล้วก็ตัว multimedia ครับ มีมาให้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว backward forward นะครับ นี่สามารถถอยเพลงเดินหน้าเพลงกด play กด play stop ได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม volume ลดเสียงครับ เพิ่มเสียงลดเสียงสามารถปรับได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็มีตัว multimedia มาให้ด้วย เออ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายด้านข้างครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับการเปิดปิดคีย์บอร์ด on off หรือใช้คีย์บอร์ดแบบมีสายหรือเป็น Bluetooth สามารถปรับได้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็เป็นสกรีนโลโก้ OKER ตามนี้เลยนะ ตัวคีย์บอร์ดมันดีตรงที่คุณวาง iPhone วางโทรศัพท์มือถือ อย่างนี้ได้นะครับ คีย์บอร์ดที่ดัก numpad อะไรรีวิว HyperX หน่อยครับ ถอด cap ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองถอดดูนะครับ สวยครับ คีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์คือคีย์บอร์ดที่ไม่เลขไม่มีเลขฝั่งขวา อันนี้ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ถ้าบอกว่าไม่มี numpad นะครับ แนะนำเว็บผ่อนโน้ตบุ๊กหน่อยจ้า ต้องทำไงมีงบ เจ็ดพัน ไปดูที่ Power Buy by Advice ได้เลยครับ Power Buy by Advice ผ่อนได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ Keycap ถอดได้ไหมถอดได้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ rubber dome นะครับ เป็นตัวแท่งพลาสติกแทงลงไปข้างล่างนะครับ เป็นแบบ rubber dome คีย์บอร์ดธรรมดาไม่ได้เป็นคีย์บอร์ด mechanical แต่อย่างใดนะครับ ใช้งานทั่วๆไปครับ สามารถปรับแต่งแสงสีไฟได้ตามต้องการ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วในการสัมผัสนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแสงไฟ RGB กันครับ อ่ะ ให้ดูเต็มๆคีย์บอร์ดหน่อย ชเวฟคุณสามารถกด เอฟ เอ็น เพิ่มความสว่างลดความสว่างได้นะครับ อันนี้คือเป็นแสงสว่างสุดของตัวคีย์บอร์ดเครื่องนี้นะครับ ก็จะเห็นแสงไฟ RGB ซึ่งถ้าสมมติคุณไม่ชอบสีแบบนี้ คุณสามารถปรับโหมดได้ครับ สามารถปรับโหมดได้ อึ๊บ สีเขียวสีเดียวครับ ปิดไฟ สีชมพู ปิดไฟ อ๋อ ไม่ใช่ปิดไฟดิ อันนี้น่าจะเป็นแบบเอฟเฟกต์ค่อยๆติดค่อยๆดับ นี่ก็เป็นสีเหลือบนิดๆนะครับ สีเขียวครับ แล้วก็เป็นสี rainbow นะครับ step ไฟจะมีไม่เยอะนะครับ มีแค่ประมาณนี้นะครับ มีแค่ในส่วนของประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ก็จะมีครบหมดนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราเชื่อมต่อกับหลายๆ อุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone แท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งชิ้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมอยากจะพิมพ์โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ ซูมมาที่หน้าจอมือถือผมได้เลยครับชวบ ให้เห็นคีย์บอร์ดด้วยครับ ขอแบบเห็นคีย์บอร์ดด้วยนะครับผมสีพาสเทลอ่ะตัวนี้นะครับผมตั้งไว้เป็น Bluetooth หนึ่งนะครับ กด เอฟ เอ็น เอฟ หนึ่ง ครับ และผมก็สามารถพิมพ์ได้ทันทีนะครับ นี่ โอ้โห มากันเต็มนะตุ๊ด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 โอ้โห นักแฮกเกอร์ครับ สามารถพิมพ์ได้นะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้ผมสามารถพิมพ์ชงพิมพ์แชทอะไรต่างๆได้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติผมมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องผมจะทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ Android อยู่ถูกไหมพิมพ์ไปปุ๊บ เห็นไหมครับ Android ผมตั้งไว้เป็นที่ Bluetooth หนึ่งนะครับผม ส่วน Bluetooth สอง ผมอยากจะพิมพ์สั่งมาเครื่องนี้ ผมกด เอฟ เอ็น เอฟ สอง ครับ แล้วก็ นั่นยังไม่ต่อ นั่นหน้าแตก นั่น อ่ามาแล้วนะครับ มัน delay นิดหนึ่งนะครับ นี่เลย ก็สามารถพิมพ์ที่ iPhone ได้แล้วครับ โอ้ ตอนนี้นะครับ กิ๊กคนที่สามนะครับ ทักมาที่ในไออ่าโทรศัพท์ Android ครับ กดไปที่ เอฟ เอ็น หนึ่ง ครับ แล้วก็พิมพ์ต่อครับ คุยกับกิ๊กแชทใหม่นะครับ เธอเธอว่าไงอ่ะ วันนี้เราจะไปนะน้องเนตตี้นะนะ เราก็คุยกันไปให้เสร็จเรียบร้อย อ่ะน้องฝนทักมาต่อครับ ไปที่ iPhone ครับ แล้วก็คุณสามารถพิมพ์กดได้นะครับ อ่า ตามนี้นะครับ แต่อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติคุณมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง สองเครื่อง สามเครื่อง มีกิ๊กหลายคนกดพลาดทีผมก็ช่วยไม่ได้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามันสามารถใช้งานได้สะดวกสบาย คุณสามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Bluetooth นะครับ สามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อผ่าน พี ซี ให้ดูนะครับ อันนี้เอาสายออกก่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมใช้สายนะครับ อันนี้คือชาร์จแบตเตอรี่เฉยๆนะครับ มาลองดูการเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์กันนิดหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยคอมพิวเตอร์คุณต้องมี Bluetooth นะครับ ถึงจะเชื่อมต่อได้นะครับ Device นะครับ เข้าไป Bluetooth นะครับผม Add Bluetooth ครับ Add Bluetooth ครับ แล้วคุณก็กด เอฟ เอ็น อ่ะ ตอนนี้ Bluetooth สาม ผมว่างนะครับ กด Bluetooth สาม ค้างไว้ สาม วิครับ หนึ่ง สอง สาม ไฟ Bluetooth จะกระพริบนะครับ และเดี๋ยวมันก็จะเจอในส่วนของตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งจะเจอกับตัว Oker ครับ เจอได้ อ่ามาแล้วอยู่ด้านล่าง Bluetooth เค ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เชื่อมต่อเข้าไปครับ Connect ครับ ตึ๊บ เรียบร้อย ตอนนี้คีย์บอร์ดผมพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถคุยกับ น้องน้ำหวานได้นะครับ นึกชื่อไม่ทันเลยเมื่อกี้ อ่ะ Notepad แป๊บนึงนะ ขอพิมพ์ก่อน นี่ Notepad N O T E นะครับ เนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ได้แล้วนะครับ สวัสดีน้องน้ำหวานนะครับ อ่า พิมพ์ไม่ไม่ค่อยชินมือนะครับผม เห็นไหม คีย์บอร์ดตัวเดียวสามารถเชื่อมต่อได้สาม device แบบพร้อมกันนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติคุณมีโทรศัพท์มือถือ สอง เครื่องใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วก็จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้มันแค่เป็นช่องตั้งเอาไว้นะครับ แล้วคุณก็พิมพ์โดยการกด เอฟ เอ็น เอฟ หนึ่ง มือถือ Android เอฟ เอ็น เอฟ สอง มือถือ iPhone เอฟ เอ็น เอฟ สาม คอมพิวเตอร์ พี ซี คุณสามารถไปประยุกต์ใช้งานได้ ผมเชื่อได้นะครับว่า หลายๆคนน่าจะเคยประสบปัญหานี้ อย่างเช่นตอนนี้เลยครับ นี่คือคอมพิวเตอร์เครื่อง test ของผม นี่คอมพิวเตอร์เครื่องไลฟ์ของผมนะครับ ผมต้องใช้คีย์บอร์ด สอง ตัววางอยู่บนโต๊ะ และถ้าสมมติตอนนั้นเมื่อก่อนผมมีคอมทำงาน ผมก็จะมีคีย์บอร์ด สาม ตัว ใน หนึ่ง โต๊ะ แล้วมันรกมากนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ก็ถือว่าช่วยจัดการได้ เพราะว่าเราสามารถสลับโหมดได้ไวนะ เอฟ เอ็น เอฟ หนึ่ง เอฟ เอ็น เอฟ สอง เอฟ เอ็น เอฟ สาม สามารถปรับโหมดได้แล้วนะครับผมน้องน้ำหวานรอนานนิดนึงใช่ครับ รีวิวโทรศัพท์ gaming หน่อยครับ โอ้โห เคยรีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้ไทเกอร์ไปไหน ไทเกอร์นอนหลับอยู่ทางด้านล่างนะครับ หลับปุ๋ยสบายกันเลยทีเดียว วันนี้คนหายไปไหนกันหมดนี่นะครับ ก็เอาว่าดีไซน์อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นพาสเทลสวยๆ งามๆ สามารถปรับ volume ลดเสียงได้ ซึ่งตรงนี้บอกก่อนนะครับ มันสามารถลดเพิ่มเสียงอย่างเช่น iPhone ได้ ตอนนี้ iPhone ผมต่อไว้ เอฟ เอ็น อะไรนะ เอฟ เอ็น สอง เดี๋ยวสับผิดยุ่งเลยนะครับ เอฟ เอ็น สอง นะครับ ให้ดู iPhone นะครับ ตอนนี้ปิดเสียงอยู่ ผมจะปรับเพิ่ม volume ลด volume นะครับ สามารถ control iPhone ได้นะ
อย่างเช่น iPhone ได้ตอนนี้ iPhone ผมต่อไปเอฟ
เห็นไหมครับมีหลอดขึ้น
เอ็น อะไรนะ เอฟ เอ็น สอง เดี๋ยวสับผิดยุ่งเลยนะครับ
เห็นไหมครับ
เอฟ เอ็น สอง นะครับ ให้ดู iPhone นะครับตอนนี้ปิดเสียงอยู่
อ่าหรี่เสียง iPhone หน่อย
ผมจะปรับเพิ่ม volume ลด
สามารถปรับได้นะครับ สามารถใช้ปุ่ม multimedia ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เรียกว่าสามารถกดได้ อันนี้ต้องไปกดในส่วนของโหมดเพลง แต่ว่าตัวปุ่ม volume นะครับ ก็ต้องอ่า ใช้งานผ่านตัว มือถือก็ได้ คีย์บอร์ดก็ดีนะครับผม ราคาไม่แพงไม่ถึงพันนะครับ กล่องไม่พอใส่แมวนะครับ น้องหลับไปแล้วนะครับ มีเมาส์ Bluetooth แนะนำไหมครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมีเมาส์ Bluetooth จากทาง Oker มารีวิวเดี๋ยวจัดให้นะครับ สามคนแล้วนะ หลุดมาจากปากพี่ตายแล้ว ถ้ารู้นี่จบเลยนะครับ ผมไม่ชอบดีไซน์ของคีย์บอร์ดนี้เลยครับ มันเป็นคีย์บอร์ดทรงคลาสสิก แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ ใครชอบคีย์บอร์ดแนวคลาสสิกก็น่าจะชอบ ใครชอบคีย์บอร์ดแนวอวกาศก็น่าจะไม่ชอบ ใครที่ชอบแบบ เออเอาเป็นว่ามันมีหลายแบบก็ไปลองเลือกดูกันละกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาไม่แพงวันนี้ขอรีวิวสั้นๆนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งใช้งานได้หนึ่งปี ชาร์จทีลืมนะครับ เป็นแบตเตอรี่ในตัวเลยทีเดียว น้ำหนักตัวก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันหนักเพราะแบตเตอรี่หรือว่าเขาทำตั้งใจให้หนักนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักโอเคเลยนะ ก็ประมาณนี้ละกันครับ สั้นๆ ง่ายๆ เดี๋ยวคืนนี้ผมมีรีวิวอีกรีวิวหนึ่งนะครับ เป็นตัวชุดน้ำนะครับ จะเป็นยังไงรอติดตามแล้วกันสำหรับวันนี้นะผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ